อันนี้ให้เห็นภาพง่ายๆของการคำนวณภาษีนะครับจริงๆมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นภาพว่าโครงสร้างการคำนวณภาษีทั้งหมดเนี่ยนะครับในหลายๆตัวอย่างที่เรามีตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม
เอาตัวอย่างแรกก่อนนะครับคุณเอ๋เป็นมนุษย์เงินเดือนครับนุชนะครับทำงานบริษัทแห่งหนึ่งได้เงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
70,000 บาท
อืม
แปลว่ารายได้หลักของเขาคือเงินเดือน
อืมอืม
เงินเดือนเราตอบก่อนเลยว่าเงินเดือนเนี่ยนะครับคำนวณภาษีเป็นเงินได้ทั้งปีนะครับ
อืมอืม
จากข้อมูลของคุณเอ๋เนี่ยเงินเดือนเดือนละ 70,000 บาทไม่พูดถึงเรื่องอื่น
อืมอืมอืม
ไม่มีโบนัส
อืมอืม
ไม่มีเงินอะไรใดๆนั้นแปลว่าทั้งปี
ค่ะ
12 เดือนเนี่ยนะครับทำเต็มปีได้
ค่ะ
840,000 70,000 คูณ 12 ในระหว่างปีฮะถูกหักค่าใช้จ่ายไว้ทั้งหมดเนี่ยคือ 28,000 คือเนี่ย12
อืม
เดือนเนี่ยรวมกันถูกหักภาษีไว้ 28,000 บาทนะครับแล้วคุณเอ๋เนี่ยเขามีรายละเอียดแจ้งฝ่ายบุคคลคือแจ้งค่าลดหย่อนไว้ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าเขามี1คือสามีไม่มีเงินได้มีบุตร 1คนนะครับบุตรร่วมกัน1คนนะครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันนะครับอันนี้คือโจทย์ไม่ได้หลอกอะไรง่ายๆ
อืม
จ่ายประกันชีวิตตัวเอง 20,000 บาทนะครับประกันสังคมเดือนละ750นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 5% ของเงินเดือนเงินเดือน
ค่ะ
70,000 5% ของ 70,000 นะฮะ7 5 35 ก็คือ 3,500 บาทต่อเดือน
เออ ค่ะ
มีบริจาครวมๆนะครับให้องค์กรสาธารณกุศลที่ลดหย่อนภาษีได้จำนวน 19,000 บาทมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเห็นข้อมูลรายได้
ใช่
เห็นข้อมูลค่าลดหย่อนแล้วนะครับข้อมูลค่าใช้จ่ายง่ายหน่อยตรงที่เงินเดือนเนี่ยการคำนวณค่าใช้จ่ายมันหักแบบเหมา
ค่ะ อืม
เงินเดือนเงินได้ประเภทที่1ทั้งปี 70,000 คูณ
อืม
12 เป็น
ค่ะ
840,000 หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้สูงสุด
10% ไม่เกิน 100,000 บาท
50% ไม่เกิน 100,000 บาทดังนั้นเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 740,000